สวัสดีครับ นี่ผมเอง JekTuan ลุงอ้วนของพวกคุณ และนี่ก็เป็นรวมมิตรฉาก boss fight สุดมัน มั้งในการส่งบอสทั้งหมดในเกม Rockman ภาคแรกนะฮะไปจุติเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ โดยที่ผมจะพยายามใช้แค่ร็อคบัสเตอร์เพียวๆเท่านั้นนะฮะในการปราบบอส เอ่อยกเว้นบอสบางตัวนะที่เกมมันบังคับให้ใช้อาวุธพิเศษปราบอะหรือไม่ก็ตัวที่มันปราบยากเกิน อันนี้ก็ขออนุญาตใช้อาวุธพิเศษหน่อยนะนะน่ากราบนะขอละขอเหอะ <laughs> เอาเป็นว่าเชิญสดับรับชมการต่อสู้อันดุเด็ดเผ็ดสลตีกันได้เลย ไป อืม มาเลยเจ้ากัตแมน ฉันจะส่งแกไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เอง มาเลย รับ กระสุนร็อคบัสเตอร์ไปซะโอ้ยหลบพ้นเว้ย หลบพ้นมา กระโดดมารับลูกกระสุนเต้มา อีกทีหนึ่ง รับลูกกระสุนไปซะ โอ้ยไม่ทันไม่ทัน มาอี อย่าโดดมาใกล้ๆดิโดดไปโดดไปโดดไป โอ้ยหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นเอ้ยหลบไม่พ้นไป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  ไปห่างๆเลยไปห่างๆเลยอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉันว้ายอยากมาใกล้ฉันเอาว้ายหลบไปเว้ยเว้ยเว้ยมามาอีกทีนึง อีกทีขออีกทีอีกที ไม่ได้แหลกอีกทีนึง ไม่ได้แหลกอีกทีนึงโอเคชนะแล้วเว้ยโอ้ยเป็นไงล่ะ หมูหมู มาเลยเจ้ามนุษย์ไกลคัตแมนฉันจะส่งแกไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เอง มาโดนล็อกบัตเตอร์ของฉันซะโดดขึ้นมาดิโดดขึ้นมาดิโอ้ยไม่โดดไม่โดดกูโดดเองหมาหมาไม่โดนเว้ยเอ้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยมาเลยมาเลยมาเลยเอ้ยอย่า จิจ้าไม่โดนเว้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่ได้แหลกไม่ได้แหลกไม่ได้แหลกโอ้ยโดนแหลกซะแล้ว อีกทีเดียวแง่นแหละโอ้โหโดนจนได้ เป็นไงล่ะเจ้าคัตแมนแกสู้ฉันไม่ได้หรอกยูฮู หมูหมู มาเลยเจ้าอิเล็กแมนตัวแทนแห่งดวงจันทร์ฉันจะปราบแกเองมายิงไปก่อนหนึ่งดอกแล้วก็หลบหลบไม่ได้แดกไม่ได้แดกมาหนึ่งทีเอ้ยอีไปไปอย่าอย่ามาอย่ามายิงใส่ฉันอยู่อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละอยู่ข้างบนอย่างนั้นให้ฉันยิงอย่างนี้อยู่อย่างนั้นนานๆไปเลยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งขออีกทีอีกหนึ่งดอกซัดอีกหนึ่งดอกโอ้ยแม่งโดนลงมาแล้วลงมาแล้วแม่งลงมาแล้วกลับขึ้นไป เออกลับขึ้นไป กลับขึ้นไป กลับขึ้นไปดิอย่าลงมาอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้เออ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 เอ้ยทิ้งห่างทิ้งไปทิ้งห่างไปทิ้งห่างไป เออเอออย่าอย่าลงมาแล้วเว้ยอย่าลงมาแล้วเว้ยอีกสองทีอีกสองที อย่าอีกทีเดียวไอ้ยาชนะแล้วเว้ย เป็นไงล่ะ กระจอกมากเจ้าอิเล็กแมนวู้ฮู้ หมูหมู มาเลยเจ้าไอซ์แมนฉันใช้ร็อกบัสเตอร์ของฉันทำลายหัวใจอันแสนเย็นชาของนายเองมาเลยสู้กัน มา ยิงน้ำแข็งกลางป่ามาฉันจะหลบให้ดูอะโซเดะอะโซเดะไม่โดนไม่โดนมาเลยมาเลยมาเลย หลบแล้วก็หลบเอาหลบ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 ช้าไป มามามาอีกทีนึงหลบอีกทีโอ้ยไม่โดนเว้ย ไม่โดนหรอกเว้ยมาเฮียเฮียวายเกือบเกือบเกือบมาดิมาดิ มา เฮ้ยหลบเฮ้ยหลบ มามา ยิงมาเลยไอ้น้ำแข็งกลางป่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอืมอืมเฮียเฮีย อีกทีนึง ใกล้แล้วใกล้แล้วตั้งสมาธิหลบอุ้ยยชนะแล้ววู้ฮู้ ปราบแกได้แล้วเจ้าไอแมนสู้ฉันไม่ได้หรอกกระจอกมาก หมูหมู มาเลยเจ้าไฟเออร์แมนฉันดับเพลิงราคาบนหัวแกให้มอดดับไปเองมาเลยสู้กันสู้กันปล่อยไฟมาแล้วโอ้ยร้อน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 มามายิงมาสิยิงมาสิยิงมาก็โดนสิโอ้ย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 ไม่มันหลบยากจังวะโอ้ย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 มามาสูสีมากไอ้ชนะแล้วเว้ยโอ้โห เรียบร้อยแกสู้ฉันไม่ได้หรอกเจ้าไฟเออร์แมนแค่นี้กระจอกมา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 ก หมูหมู เข้ามาสิเจ้าบอมแมนฉันจะปราบแกให้ระเบิดเถิดเทิงไปเองมาเลยมายิงระเบิดมายิงระเบิดมาโอ้โหไม่โดนเอาโดนจนได้โดนสะเก็ดระเบิดจนได้มา มาเลยไม่โดนหรอกโอ้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ยมาดิ มาดิ มาดิมามาไม่มาเลยไม่มาฉันก็ยิงแกตรงนี้นะโอ้ยมันมาเว้ยมันมาเว้ยว้ายไม่โดนเว้ยปราบได้แล้วเป็นไงล่ะเจ้ายอดมนุษย์ระเบิดบอมแมนฉันก็ปราบแกได้แล้วกระจอกจริงๆหมูหมู เข้ามาเลยเจ้า Yellow Devil ฉันได้ปืนสายฟ้าของอีเล็กแมนปราบแกให้คางเหลืองเลยมา มาเลยเจ้าก้อนเนื้อปราบประกอบร่างมา ฉันจะปราบแกเองโซเดโอ้ยเกือบเกือบมัวแต่ฝอย มา ยิงมายิงสวนกลับจ้า มาเลยมาเลยประกอบร่างมามาฮึบ โซเด อะโซเด อะโซเด ยิงสวนกลับมา ฮึฮึหุยหุยเฮียเฮีย เฮีย มาโซเด เฮ้ย เอ้ยมาเลย โอ้ยมันเริ่มเร็วขึ้นแล้วเว้ยมันเริ่มเร็วขึ้นแล้วมันเริ่มเร็วขึ้นแล้วโอ้ยหลบให้พ้นหลบให้พ้น เฮ้ย เฮ้ย ยิงมาฉันยิงสวนกลับยิงสวนกลับโอ้ยมันเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกฉันก็ต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ มา เฮ้ย อย่าโอ้ โหโอ้โห speed มัน ไม่ธรรมดา เฮ้ยอย่า เฮ้ย โห นี่แน่สวนกลับ มาสิมาสิเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า หัว เอ้ย อีกทีเดียวโอเคปราบได้แล้วโอ้โหไม่โดนสักดอกเก่งจริงๆเลยกู เป็นไงล่ะเจ้า Yellow Devil ฉันบอกแล้วฉันจัดการแกคางเหลืองแน่สบายมาก หมูหมู มาเลยไอ้พวกขี้ก๊อปขี้ขโมย เจ้า copy robot มาก๊อปปี้ร่างคนอื่นเขาขออนุญาตยังฮะฉันจะฟ้องกรมทรัพย์สินทางปัญญามาจัดการแก มาเลยสู้กันเออหลบได้มาถอยไป ถอยไปอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ เอ้ยเข้ามาทำไม เอ้ยถอยไปถอยไปเออถอยไปอย่างนั้นแหละถอยไปโอ้ยโอ้ยไม่กระทืบโอ้ยไม่กระทืบย้ายฝั่งเอ้ย ไป อย่าเข้ามาอย่ามาประชิดสู้กันแบบห่างๆนี่แหละเออรักษาระยะห่างไว้เดี๋ยวติดโควิด สิบเก้า นะเว้ยไม่ถอยไปถอยไปถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไป เอ้ย อุ้ย อืมจะมาบี้ฉันทำไมเนี่ยเอ้ยไอพวกขี้ก๊อป ไอพวกขี้ก๊อป ไอ้ไอขี้ก๊อปไอขี้ก๊อปโอ้ยชนะได้แล้วเว้ยซอยเท้ายิกเลย Rockman เออ ในที่สุดก็ชนะแล้วไม่ยากเลยเป็นไงล่ะสบายมากไอหุ่นขี้ก๊อป หมูหมูมาเลยเจ้า ซี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง พี โอ้ชื่อเรียกโคตรยากเลยฉันได้ Rockbuster จัดการแกแบบเพียวๆมาเลย มา โอ้ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกฉันหลบได้เว้ยมา อ่ะหลบได้เว้ยมาอีกทีมา เอ้ยเอ้ยโอ้ยรัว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  มามามาอีกรอบมาเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยรัวรัวรัวอุ้ยหลบมาอีกทีหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย หลบฟองน้ำหลบฟองน้ำจิ๋วไม่ได้แหลกไม่ได้แหลก มา อีกทีอุ้ยมันเริ่มเร็วขึ้นเลยเว้ย มันเริ่มเร็วขึ้นเลยเว้ย หุ้ยรัวยิงไม่ทัน เอ้ย โอ้โหโอ้โหความไวแสงความไวแสงว้ายโอ้ยทันเว้ย อีกทีนึงโอ้ยไม่ทันแน่มันมามาประชิดเกินเออเรียบร้อยจัดการเรียบร้อยจะกระจอกมากเจ้า ซี บี ยู ศูนย์ หนึ่ง พี ไม่เท่าไหร่นี่วา หมูหมูมาเลยเจ้าด็อกเตอร์เวลี่ฉันจะใช้ปืนไฟของไฟเออร์แมนอ่ะเผาจานบิน ยู เอฟ โอ ดาดีดาของแกให้มอดไหม้ไปเลยมาเจอกันหน่อยมา ยิงก่อนทีนึงแล้วก็หลบลูกกระสุนปาจิงโกะอ่ะหลบหลบหลบไม่ให้แดกหรอกมามา เออยิงระยะไกลหลบหลบเอ้ย ยิงสวนหน่อย อีกทีหนึ่งบึ้มไปซาล่างแรกมาล่างสองเลยมาเอาเปลี่ยนอาวุธก่อนคัตแมนปากันไกลโชเดะแล้วหลบ ปาอีกโชเดะแล้วก็หลบจ้ะ โซเดะหลบ มาอือหืออึดเสียจริงนะน้องนะ เฮีย เฮียหลบ เฮียหลบอีกทีหนึ่ง เฮือ เกินครึ่งหลอดแล้วเกินครึ่งหลอดแล้วอีกนิดเดียวอีกกระติดเดียวเรียบร้อย ไงล่ะเจ้าเตอร์เวลี่แกก็ต้องก้มกราบเท้าฉันซะอย่างนี้แหละฮ่าฮ่าฮ่ากระจอกมาก หมูหมู